เงินจากผู้ใหญ่จะดีก็คือแม่แม,ม่กองแก้วสุวันดาดาเนาะนลายๆเ้อขอบใจเอ่ยจัน,นลายๆเนาะทางจะมีติการเนาะใส่ผ้าดีบะเออผ้าเปรร็นกำมะหยี่นี่เออดีอยู่แบบนีนนะเสื้ดีอยู่เจ็ดพื้นพอดีเออเนะจ็ดพื้นไปสัก<ห>นะชั้นไล่บะเออแบบนังนก็ได้ สบายที่สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสกุลทุกคนเนาะมาพบเพาะกับบ่าวหน่อยคือเก่าพี่น้องเอมือนนี้พี่นอ้องสิมาเหตุคลิปอธิบายให้พ่พอ FC, แม่พี่น้องเอฟซีได้เข้าใจําการเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นกะอาจจะบอกเข้าใจเนาะคือตัวอย่างคอมเมนต์นี้เพิ่อนยังให้ออกมาอธิบายให้ฟังแน่ว่าอัน เรื่องที่บาน้อยห้คขอบครัวลูกเจ็ดมาเห็ดหน้านี่บามันเป็นจังใดจังใดน,นะว่าบาน้อยอันไดหายเงินเพิ่นบอบาบาน้อยจ่างเพิ่นมาเห็ดบอมาเห็ดหน้าหายบอจังสีความหมายที่เพิ่นอยากหูนะมาหรือว่าอันหายเพิ่นมาเห็ดเอาเองบอจังสีเนาะคลายว่า,าจังสีแหละแต่กับเพิ่นกัมมีคอมเมนท์ที่แบบว่าเออเหมือนคือรอบครัวบาน้อยอัน เอาเปรียขบขบวัวอ้ายเพื่อนโมจังแสนจสังสีเอาขอบวัวอ้ายเพื่อนมหาประโยชน์จังแสนจสังสีบอจังแสนเนาะนี่แหละในคอมเมนต์ตัวนี้เนาะที่เพื่อนคอมเมนต์มาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษพี่น้องเลยแต่ว่าอันใสแ่แปอปแปลเนาะนั่นแหละคล้ายๆว่าเพื่อนอยากอยากถามว่าเออขอบวัวว่าน้อย เอาครอบครัวไาอา้เพิ่นมาเห็ดหน้าหายบอกจังสีแหละเนาะเหแหละในคำถามที่เป็น,นถามมาเนาะก็คืออยากตอบว่าที่ครอบครัวอันไอ้ินมาเห็ดหน้านี่ก็คือให้มาเพิ่นมาเห็ดเอาเองเนาะพี่น้องเห็ดเอาเขาเองเนาะพี่น้องเนาะดำหน้าแล้วได้เขาอะไรก็มีแต่ว่าให้เพิ่นเลยนะพี่น้องไย แต่ส่วนค้าน้าคายัางนี่ประมายกัสิถามครอบครัวอีกทีเนาะว่าเออสียเอา,เอาน้ำน้ิ่นจากไหนหลังจากเก็บเกี่ยวเขาเพิ่นแหละเก็บเกี่ยวเขาแล้วเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยกัสิบบ่อเอาน้นํานพหลเหื่อแหละแต่ว่าเบิ่งก่อนวาน้านี่หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วมันสิได้เขาเท่าไรน,นะจังสิว่าอีกทีเรื่องนอั้น ก็เลยอยากออกมาอาธิบายพ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจนํากันบางคนก็อาจจะบอกเข้าใจเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยออกมาอธิบายให้ฟังจกเถอว่าครอบครัวเพิ่นมาเฮ็ดหน้านี่มาเฮ็ดจังได๋จังซั่นจังซี่นะเคยเว้าคร่าวๆในคลิปนะบางคนเพิ่นก็อาจจะเบิ่งคลิปบ่จบจังซั่นจังซี่เพิ่นก็บ่เข้าใจนะก็เลยอยากออกมาอธิบายจังซี่เนาะนี่แหละอันครอบครัวเพิ่นมาเฮ็ดหน้านี่นี่ก็คือให้เฮ็ด เอาเองเลยไอพีนอ่น้องเองเห็ดอะไรกัเห็ดเห็ดไหลซ้ำได้กะเอาเองเบิดเนาะถึงของขวบอ้อยกับอะไรเป็ยุงเกี่ยวนะและ้วกาส่วนห,หน้าตะกะนี่เนาะก่อเสียหายเิ่นมาเห็ดกะเนื่องจากว่าเพิ่นเป็นของขวบที่ดูร้ายนะและ้วการข้าวหนามทำปลากะอึดเน่เพิ่นกายาเ็ดหน้านะ ที่แรกเพิ่นก็นมาปรึกษามาถามบ่าวน้อยเนาะที่แรกว่บบาเพิ่นสิบ่เฮ็ดอยู่นี่หรอกเพิ่นมาถามกับบ่าวน้อยว่าเพิน่นอยากเฮ็ดหน้าจังซี่ไอ้วินนั่นน่ะแต่กเฮ็ดหน้าวนะ่าสิาไปเซาหน้าคนอื่นเฮ็ดหน้าหมู่อยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยซึ่งถ้าไปเซาหน้าหมู่นั่นก็ค่าดเสียใจ,ใจขาดลงทุนในการเฮ็ดหน้ามันหลายเติบนะพี่น้องซึ่งอ้ายเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดหน้าแซงมาก่อน ถ้าไปเห็นหน้าคนอื่นนี่มันเพื่อนตรงเลยสื่อโปมโปมหนามากล้วก็สื่อน้ำมักจับมาอ้อมหัวนั่นนี่นะนพี่น้องเอ้่ยอ้อมหัวเพื่อสิเฮ็ดหน้าแซงนะบ่าวน้อยก็เลยอ๋อเห็นแล้วก็ะคิดได้นาะว่าหน้าบ่าวน้อยทงนี่มันบด้เ็ดหน้านะส่วนหัวห้าวเีหยงก,ก็มีแล้วนะอ้อมแล้วเวดเวดแล้วเนาะ ซึ่งก็มาแปลงใหม่ก็เป็นไอเคยกับเอื่อยเนาะเป็นคนนั้นแปลงแล้วก็จ้างคนเนยมาถั่วนั่นนี่เรียบร้อยแล้วก็เลยคิดว่าเออใไอไอห้ครอบครัวไอเป็นล่องมาเฮ็ดหน้าอยู่นีบ่ซึ่งเฮาป้าเขากับบริเฮ็ดซึ่งก่อสิบป้าเพราะว่าคันเขาบริเฮ็ดหน้าแซง หน้าปีที่เขาเสียเห็ดมันเสียเห็ดง่ายกว่ากันนะนะมันสิบ่มีตอเพื่อแล้วก็ดินมันสิดินมันสิไทยง่ายกว่ากันก็เลยบ่อยากเห็ดน่าแสงแล้วก็บล่อยให้อีพ่อยอีเม่เห็ดเพราะว่ามันมันเมื่อยนะสอนำให้น้ำหน้านัน่นน,นี่แต่ก็เลยตัดสินใจ,ใจว่าให้ครอบครัวไอวินเพิ่นมาเห็ดเนาะหน้าบ้านเอยเองเห็ดโดยที่ เฮากับบริษัไปเฮ็ดน้ำเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ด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 เอาเองเนาะพี่น้อง <h ides> เฮ็ดได้สำหรับกัเอาสำหรับตามความสามารถของเพิ่นนั่นแหละซึ่งเพิ่นมาเฮ็ดกัต้นทุนหรือว่าเงินค้ำที่เพิ่นสิมาลงทุนเฮ็ดนี่กัเพิ่นกับ,บ่มีเนาะเพราะครอบ,บครัวเพิ่นนั่นน่ะบ่มีเงินบ่มีค้ำสิมาเฮ็ดซึ่งกัต้องอาศัยครอบครัวบ,บ่านน้อยเนาะกัอีแม่ แม่หรือบางคนในครอบครัวก็บอากันว่าเออให้ยเป็นเห็ดสาอะไรกะออกค่าใช้จ่ายใ,ให้ก่อนเนาะพี่น้องออกค่าใช้จ่ายใใก่อนเดินไม่ว่าจะเป็นขาฟุย้ยขาขาโป้มจังซี่เนาะที่ให้ยเป็นเห็ดโป้มน้ำอันนี่ fc เพิ่นก็ถามอยู่ว่าถ่ายอันโป้มน้ำ่ายนี่น,นักนี่ให้เบิ่งแน่เนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยพี่นอ้องเนี่เดือดขาฟุ้ยเนาะ คาผู้นี่ก็เป็นที่แรกกะตอนเพิ่นมาเห็ดแรกๆกะเอฟซีกับพ่อท่านไหนสนับสนุนนะนะพ่อท่านไหนให้ความช่วยเหลือขอบคัวเพิ่นขอบคุณบ้านอยก็เลยออกหก่อนนะเป็นเดือนคาพู้กะสองสอบเนาะเอือยไปซื้อมาเนาะสอบหนึ่งหกแสนสามสิบพันกีบเนาะซื้อมาสองสอบกะหนึ่งล้านสองแสนกัวเนาะประมาณนี้แหละพี่น้อง กระสือให้เพิ่นก่อนแล้วก่ะปมปมหนามอีกพี่น้องเอ้ยปมน้มเน,นี่กระสือคู่ปีกว่าสิบอสาเ,บอา,อบาเหตุที่บ่ย w h ให้ครอบครัวเฮ็ดหน้าแซงก็คือนี่แหละค่าใช้จ่ายเรื่องปมหนามพวกเราต้องได้ซื้อทุกปีตายทุกปีซื้อปีหนึ่งปีที่สองมาการะเส่บ่ไหลก็ต้องซื้อใหม่อีกเนาะก็ซื้อปมใหม่อีกก่ะหนึ่งล้านแปดแสนแปดแสนกีบเนาะซื้อปมใหม่มาจุกหนาม นี่แหละก็มีไว้เท่านั้นแหละค่าใช้จ่ายออกที่ครอบครั้วมาหน้อยออกห้ก่อนก็มีไว้เท่านั้นแหละค่าใช้จ่ายที่ครอบครั้วมาหน้อยออกให้ก่อนนะน้พี่น้องเลยแล้วก็พอดีว่าเริ่มถ่ายมาเรื่อยๆแล้วก็พอมีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีใจบุญเพินเ่นเมตตาแล้วก็ซอยมาก,กะหลายเติบเลยเนาะพี่น้องเรื่องค่าอาหารการกินค่าค่าอยู่ค่ากินนะนะแต่ว่าค่าค่าผู้อีกะพังเบิ่งอีกก่อนเนาะ บาสิมีเพิ่นมาส่วยอีกบอ่อนะพี่น้องหะแหละบ่อน้อยก็อยากออกมาอธิบายเขาใจว่าขอบคัวบอน้อยให้ขอบครัวไอบินมาเฮ็ดหน้าก็คือให้เพิ่นมาเฮ็ดเอาเองนะี่นะเฮ็ดได้ซําได้กะเขาก็เป็นของเพิ่นเวทนะพี่น้องแต่ก็ขาหน้าอีกกะท้าเพิ่นแหละทาสวงพลเขาว่าบ่อน้อยกะสิเบืองว่ามันมันได้ห้ายหน่อยๆซําได้ ก็เอาตามสมมาพระขวดนะนะแล้วก็จะบอกว่าเปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบอีกเบื้องว่าหน้าขางๆนี้นะที่เข้าเจ้าให้คนมาเศร้านะพี่น้องตัวอย่างหน้าอันไม่เถาน้องน้องอาโปนี่เนาะข้าจะมาเศร้ากันทงหนึ่งฮะเบิดทงเลยทงหนึ่งสองตนเนาะที่เขาเจะเอาขาหน้านะพี่น้อง สองตนหรือว่าสองตันเนาะทางฟังไทยเป็นเอิ่นต่อต่อสองตันโปน่มาเป็นสิถึกจ็กสอบกับประมาณขาวๆกับประมาณสี่หสิบสอบพดแหละต่อทงหนึ่งนะส่วนบาน้านหน้าบา้านน้อยนี่ขั้นตีราคาให้เนาะขั้นอีเมลเราปล่อยให้คนเขาจะมาเศร้าเอานี่ะขั้นเขาจะมาเศร้านี่ค่าโปมค่ายังเขาจะกระซือเองนะ่าไฟค่านี้เขาจะกระ มีแต่ต่อเองซื้อมาเองนะเขาก็ไปเยลยร่งทุนอย่างเลยต่ให้เขาจะมาเซาแล้รก็รอเก็บขาหน้าอ,อย่างเดียวนะถ้ามสมมติว่าขอบรัวบ้านน้อยให้คนอื่นมาเซานะก็ตีไรรวมๆอะไประมาณสามสิบสามสิบสอบหรือว่าสามสิบหาสอบเนี่ยนะตามที <c oughs> อันนี้ไรตามราคาที่คนแถวบานเขาจะให้คนเซา้องเฮดหน้านะ ประมาณนั้นพี่น้องซึ่งเขาก็บเลยออกค่า,าใช้จ่ายค่าดผู้อีกขานาดน,นี้เขาก็มีแต่คนที่เขาจะามาเห็นหน้าเขาจะออกเบ็ดเองออกเบ็ดเนาะพี่น้องเลยค่าดเสียายแต่ว่านี่นี่ถือแบบว่าขอบครัวบ้านน้อยหน่อยอยากซอยเฟิ่์นน้ำอยากซอยขอบครัวไอ้บินนะั่นนะอยากซอยแล้วก็อยากเบิ่งว่าเฟิร์นชีดได้บ์บอเห็ดได้์ซัมไดร์นะก็ดูดูต้นน่แหละพี่น้องน้อง,อง,องขอบครัวเพิ่์นกันมีแต่คน คนเป็นตาหักเป็นตาเอ็นดูนะก็ได้อยากให้เป็นมาลองมาเห็ดเบิงนั่นแหละพี่น้องเลยโมโว่าพอน้อยอธิบายเข้าใจอยู่เนาะประมาณนั่นแหละซึ่งว่า FC เอฟซีเพิ่นผู้เพิ่นบอกเข้าใจเพิ่นก็คิดว่าเออพอน้อยหายเพิ่นมาเห็ดหน้านี่เห็ดหน้าหายซื้อจังสรรจั๊กซีกับปรจกเนาะคันมาเห็ดหายซื่อ แต่ก็ะหายแต่อาหารเพิ่นจริสๆนะมันสิเป็นการเอาเปรียบเพิ่นบอก็อหาย่าบ่บน้อยอ่านในคอมเมนต์ได้แต่ก็เพิ่นก็นมาตอบตอบกันหลยเติบอยู่พี่นอกก้องเนยคอมเมนต์เป็นภาษาอัง,องกฤษนี่น,ะนี่หน่อย้อก็อาจจะอ่านบ,บ่เบิดตมีคนเข้าใจมาตอบตอบแทนในก็มีเนะะาะพรมม่านั่นแหละพี่นอ้องเดี๋ยวบอหนอ่อยสีหายเบิ่งนนาะว่าโปมน้ำนั่นนี่โปมมาจากไซน,น,นั่นนี่เนาะให้เอฟซีมาเบิ่งนนำกันอีก อสอธิบายตำแหน่งก่อนพี่น้องเลยโปมที่เหาโปมมาแต่หนามเสด้วยพี่น้องเอสีบังกะว้าจะถ่ายคลองหนาแมาเนี้ยนี่คือโปมถัดต่อต่อลงไปเสะคุณเนาะต่อลงไปนี่ก็ประมาณสี่ร้อยเมตรประมาณนี้สี่ร้อยหรือเปล่าเออประมาณสี่ร้อยเนี่ยหอนหิมเสมมะเนาะป้อมหนาจะสี่ร้อยเบิร์ตมือพี่น้องเลย คันโพรมน,นี่ยดังสีเบิดมือก็ทาไผ้มันกับกับขึ้นเติบอยู่พี่น้องขันโพรมเน,นมี่ยฉันใส่นี่แลหละเนี่ยมันก็นลกอยู่ก้องนี่แหละเดี๋ยววันนั้นก็สิออกไปข้างนอกเนาะสิะออกไปตัวเมืองถือแหละตัวเมืองขนาดสมบูรณ์เพราะว่าสิออกไปเอาเงินเนาะเงินจากผู้ใหญ่ใจดี ก็คือเมย์เมยกองแก้วสุวรรณดาดาเนาะเมยกองแก้วสุวรรณดาลาเพิ่นได้ฝากเงินมาให้เนาะหนึ่งลอยห้าสิบดอลลาร์เนาะเพิ่นก็ฝากมาเมื่อนี้แหละพี่น้องเอ้ยโทรมาเบิ่งเสานี่ฝากมากะปะให้บารายออกไปเอาหนึ่งลอยดอลลาร์นี่แม่นให้ขอบคุ้ยไอ้บินเนาะส่วนห้าสิบก็ให้ อันบานอ้ยเองเนาะพี่น้องเนาะซึ่งกับ่นอยากหายมาเดี๋ยวบ,บาน์้อยกับสีหบใบเนาะพี่น้องแล้วกะอาจจะป้าใบใส่ประโยชน์ในส่วนรวมซะสีบอกเอามาใส่อันส่วนโตหรอกพี่น้องเลยแล้วสีป้ามีนหายคนที่เขาจ้าขาดเกินเนาะแล้วสีไทยคิดให้เบิ่งอีกเท่านะพี่น้องเลยจะได้ก็ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจเม่ กองแก้วสุวรรณดาราเนาะที่เพิ่นผ่าเงินมาให้ขอบคุณไอ้บินพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าอยากให้ไปซื้อผ้าแพทยเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นอันน้องๆบ่ทันมีผ้าแพทยพอคนนะซื้อมาให้ครบคู่คนนั่นแหละมื้อนี้เดี๋ยวสิาพา,พาพนะาสิออกไปซื้อให้แล้วก็ไปเอาเงินเลยนะพี่น้องเอ้ยไป,ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาออกไป เอาเงินกันเนาะแกเอาเงินอยู่นอกทางไปกับพี่อายคือเก่าเอ้ยคือเก่าจริงนะฮะกับจิตไทยทายคลิปน้องกันสบายดิจีออกไปเที่ยวไปไปเฮ็ดธุระดิไปเอาเงินไปไปซื้อเครื่องซื้อของมาให้เขาวคก็ออกออกไปนอกเลยไปตายก็ได้ ออกไปนอะก่อนปึ๊บไอว่าขับไห้มา้ครับไห้มา,า,ามโอ้ครับได้บ่ออเอาไห้หนึ่งลอยหาสิบตอวลาเ่อีบ่ได้ยเอาเป็นเอาเป็นเดียนเด้อพีอ่ที่นี่กันแรกเดียสองลาย 1, ลห,าย 1, หาย 1, น,านึ่งแขนาะสองลายหนึ่งแขนิดต่อหนึ่งอยเดียวัานาก็ดวบอสสี าแหลกเองนะสารสีแลกเองยาสีเอาไปซื้ออันซื้อพอกมาแพ้ยาชิ้นแบเป็นยังไงซื้ออันปะไม่วะซื้อสมพูนั่นนี่สชมพูมพูบอ่ยาสีฟันแบบยาสีฟันมี่หรอบ่สยาสีฟันมี่เหรเนาะก็อีบิดไว้ลยแสีบูเออแอบนะแอบแอบสักเครือง เนาะก็มีเยอะเลยแกจันทากขึ้นมาใหม่อีกนพี่น้องัก็ทากมาแล้วก็ยังให้คนเยอะๆของพวกอวัยวิดเนาะแต่ว่าเพราะนั้นก็เลยบอกแกพู่แต่ว่าเออข้าจากกัซอยมาหลายคนเกิดยูนิเตอร์แกก็ยิงยิงซอยแล้วเราก็ซอยนี้กันเป็นใจซอยเนาะึงก็ทากมาให้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านล้านนะพี่น้องก็ให้ของพวกอวัยวิหนึ่งร้อยคือเก่า สี่สิบเวลาเอาให้ผ่านน้ำมันบ้างหน่อยเนาะโอเคพี่น้องพอได้กะสี่เอาเงินตัวนี้ไปเหตุประโยชน์ติดต่อไปเนะาะถามเบอร์เด้อเนาะวาได้คิดคอนเทนต์คิดว่าสีเอาไปเหตุคอนเทนต์เกี่ยวกับซอยเดืออีกเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจเออจันหลายๆเนาะทางอเมริกาเนะ <c ười> าะเพป็นกว่าให้ไปซื้อ เื่องของไปหั่นแล้วทังลังบ er <culos> right <lam> ้างกับทา้งเบืองบาบันาสีเอาไปสื่ออยังต่อไปนะ่ปรวมกันเป็นซองลอยเวลาเนาะของขอบกว่าไอ้นน้ำพี่น้อไปเยวนาไปสืบคข้องก่อนนะเอพี่น้องตางจากเข้ามาแต่เอาเงินแดเลยวนะนาบานาีเอามาสื่อของก่อนนะ อันนี้สิเอาเงินของแม่กองแก้วนะมาสือห,หนึ่งหลานกีบพี่น้องซึ่งหนึ่งลอยลลากตกเป็นเงินกีบทางทางาหารเป็นแหลกเดตำเหงใส่สองหลานหนึ่งแสนกีบเนี่ยพราะนั้นก็ได้ป่เผ่าแหลกอี่างเงี้ยะสิเอาไปแหลกอยู่ให้เอือแลหลกไงเนาะอาจจะใส่อยู่หนึ่งหลานสองแสนกว่าเลยตัวนี้เป็น เงินอันหาสิบเวลากับสี่สิบเวลาเป็นจะแหลกเป็นเงินเก็บให้เลยเป็นโมีใบใบดอนไปอะไรเดยดตั้งพี่น้องเนี่ยไปเดี๋ยวมาซื้อวันเวลามห็นซื้อพาแพ้ผอาแพรพ้าแพกอืมเราจะซื้ออยู่ แบบนี้แบบนี้เนาะแมนมันสิ่ซับมันสิเป็นคล้ายๆผักกรรมยีอ่ะผักกรรมยีมันสิ่ซับได้ดีมันบ่เจ็บแมนบ่บแมน,แมนอันที่จะคล้องให้ดูนี่จะขดเนาะนี่นาพอน้ำบ่กตกตกเก่าเก<ผ>่าคนแมน เจ็ดแน่นวะมีอยู่หกลูกมีหกบอกหกเจ็ดคณแปดใส่น้ำกันใช่ปะคุณแม่ไรใส่ดิเขาว่าใส่น้ำกันกันใส่น้ำกันบั้สองคนต่อเพ่สองคนต่อแพ่ก็ได้เพราะว่าเจ้าันเกิดสิเลือเท่าไรได้บอเออแบบนี้แหละ ลูกละตัวนี้หน่อยเนาะใส่ผ้ามันดีบ่ะเออผ้าเป็ดกรรมยีนี่เออดีอยู่แบบนี้เสร็จดีอยู่เสร็จหนาบวเจีบแบบนี้เนาะแม่แบบนี้ก็เลี้ยวได้อะแบบนี้ก็ได้แบบนี้พัดก็วันนี้มันเจ็บแบบนี้ลูกหาลูกหาคนพอในหน่อยหันใส่ก็แม่ก็ได้พูดในหน่อยคระเจ็ดพื้นพอดีเออเจ็ดพื้น ชั้นไล่บอเออแบบนึงก็ได้น้ำยาปผนุใส่ยิ่เแล้วใส่เลยนะว่าจะใส่แล้วจาจะหอมแมนบว่น้ำยาทูพืชไม่ยากนันปผนุบ่หอมยาวนะเออนี่ทูพืชอทูพืชนนนนนาน ไม่ไหวเลยนะจำอยากดูพื้นเนี่ยแชมพูหอมมือไอ้หอมตัวนี้เป็นาแพ่นเป็นอะไรโอ้ยเห็นหมุนแล้วเก่าเนี่ยนะสิบสองฟุตพอกันหลับเนาะมั่แจ้งบมมันจีบไก่หุดบ่รัะพอดีไอ้เป็นไรเงินไห้ก็เด้อพี่น้องเนี่ย จะบอะไรจะมีินืดเสนรมี่หาี่หายดส เออมันจะเป็นกยนก้าหมวกเราบ่มีใส่ก็แต่เจ้าแสนสิบบ่ได้วะแสนสิบเออต่อมาเฮ่อันนอะไรพี่น้องบ้านไหนกะสืบเครื่องของมาสนิทก่อนเนาะนี่หมวกสามใบเนาะไปให้ นองหน่อยเป็นใบใช่ดำหน้าแต่กะนี่มุ้งจะมีซีเมนแทบดันยาปั้นุ่มแ้วกะสันไดเนาะจะมีกะแม่เนอะคือะส์ของแม่กองแก้วนาะเปินให้สื่ออันทาแพทพี่น้องเลยส่วนยาสาหัวกับอันนั้นยั่งยังยั่งอยู่พี่น้องข้าใจยังสาบทังเบิดมานล้วก็ได้บ่ชพระสื่อ รวมกับจำนวนเงินกับซอนะงลอยเนาะรวมทั้งของเงินเกลือจันอลไรกับในกองแกว้วพี่น้องอันนี้ก็ตัวนี้บ้านนี้กับบ้าท่านเนีแตกนะเนาะแต่สิไปแตกอยู่บ้านก่อนนะครับจังมากจ่ายค่าที่เขาซื้อมาเนี่ยนะเขาซื้อเบัตรหกแสนหกแสนหกสิบพันเนาะรวมบัตรคลองที่เขาไปซื้อมื่อนี้ เงินบอกว่าสามแสนสี่สิบเออหกแสนหกสิบพันเบ็ดเบ็ดใหม่นี่เนาะพี่น้องแลยกาเงินที่เหลือกอ่ะบ้านน้นกับบุศิบุษผาไปซื้อยังเนาะแต่กระสิตอ่าถามพ่อเอ้ยคุณยายใจดีที่เพิ่นแห่งเงินมากอีกเนาะว่าเพิ่นต้องการเนี่ยไปซื้อเงี้ยเนาะกับเยวกระสิตไปซื้อห้เนาะเก็บเงินไว้หันเนี่ยพี่น้องเนี่ย จะได้ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเม่กองแก้วกับเวจันเนาะที่เมยตาเอินดูขอบกว่าไอวินเนาะก็ผาเงินมาให้สนับสนุนสอยเหลือในให้สือคล้องต่างๆอะไะขอให้เหอื้อนะครับแม่อยู่ดีมีแหงเนาะมีความสุขหลายๆเร้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจะเจ็บจะจนเนาะ มีความสุขตลอดไปพี่น้องเลยไปแค่วันนด้นก็สิเดี๋ยวขอโตลาไปก่อนเลยเนาะส่วนเงินทีแม่ไปไหนค่าน้ำมันมาสองคนก็ร่วมกันจะเป็นเก่าสิโดนลาเลยนะแต่ว่าถ้าเอาไปแหลกนุ่หานอันเขาแหลกให้เด็ดต่ำนเองเนาะเด็ดเด็ดต่ำมันแต่กับผมเป็นยังพี่น้องแต่ว่านันนั้นก็สิเก็บใบเด้อเก็บใบเดือดจากค่าน้ำมันรถนันนี้ก็ ่่มคลิปเดยวพี่นอกว่าบ้าน้อยจะเอาไปเห็นยังนเนกันคะเบอร์คลิปน้ำนะสำหรับคลิปนี้บ้าน้อยกับซิคอโตลาไปกคนนนะคนัขอบคุณขอบใจทุกคอมเมนต์นะครับทุกกำลังใจเ,เด้อพี่นอกเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย